ตอนนี้หลวงพี่ อยู่วัดป่าวิเวกธรรม นะ วัด พระอาจารย์ ยุทธจันทสาโรหรือพระครูสันติจันทสารนะ หรือวัดหลวงปู่เจนะ หลวงปู่เจ เขียนใส่กระดาษ ตัวจะเป็นช้าง นะ ตัวจะเป็นช้าง แต่หัวกับคอจะเป็น เหมือนนก ทางด้านโน้นก็เป็นทางไปยังตลาดเชียงยืนและก็เข้าขอนแก่นนะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะไปบ้านบ่อ ไปบ้านบ่อนะ ทางด้านนี้ ไปโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือวัดป่าวิเวกธรรมนะ บ้านสงเปลือย นะ บ้านสงเปลือย วัด พระอาจารย์ยุทธ หลวงปู่เจ นะหลวงปู่เจบุญมา กตปุญโญนะ พระเจ้าใหญ่ พระพุทธเมืองฟ้าแดดสงยางนะ พระพุทธเมืองฟ้าแดด สงยางนะสงยาง ตอนนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดหลวงปู่เจนะ อยู่ที่วัดหลวงปู่เจ มางาน ปริวาส มางานปริวาส นมัสการครับ
ไหนอะพักอยู่ทางไหนบ้าน
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
รถนั่นนี่
เรียนครับ
มา
มาสองสามแล้วครับ นึกว่าสิว่ามาแม่ <laughs> ตอนนี้ กำลัง เดินสำรวจ นะภูมิทัศน์ ป่าปริวาสวัดป่าวิเวกธรรม หลวงพ่อใหญ่
ผู้เปิดกู
ผู้เปิด กุ วัดเจ้าคณะอำเภอกมลาไสย <laughs> อยู่ทางด้านขวานะครับหลวงพ่อใหญ่ ดีอยู่แต่ว่ามันนั่งไกลห้องน้ำหลวงพ่อใหญ่ เอ็น หลวงพ่อใหญ่มา <laughs> <laughs>
มาจัง อยู่นี่บ่
นี่ละเขาจะจอดรถนี่ละนี่
เนี่ยเอาหามองหามองหามองครับ
คุณละห้ามองก็รอใกล้ๆกุคุณละทั้งคุณละ
โอ้ยเอา
แต่ว่าหาบักโจ๊กกับมันไม่กวดกัน
ผมมาจะ
ผู้ใดได้แน่เมื่อนั้นว่าคุณสันคุณสันที่เขาจะเพิ่ม
โอ้ยหลายหลายองค์อยู่นี่
เพิ่มอะไรองค์
พวก หลวงพี่ศิวลีหลาย งาน
ครับ ครับครับเลือกเอาเลยครับหลวงพ่อใหญ่
นี่แหละผู้แดงเหมือนกัน นี่หลวงตานี่เป็นผู้ เรียก
หลวง หลวงหลวง หลวงครับ หลวงตาภูปอเป็นผู้เปิดกุ หลวงตาภูปอเป็นผู้
ครับ เอา
นี่คู่กูนี่
หลวงตาภูปอเป็น
ชื่อหรอก จักแล้ว
หลวงตาภูปอเป็นผู้เปิดกุหลวงพี่เป็ดไม่รู้ว่าท่านเป็นผู้เปิดกุหลวงพี่เป็ดก็เลย
จักกันเนาะ
ครับ
หลวงพี่เป็ดก็เลยไปหยิบเอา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  ที่ไหนได้ท่านเป็นผู้เปิดกุได้กะละมังบักไงไหมอืดคือหลายแท้หลวงพ่อใหญ่นี่บ่ฮู้ว่าเราเป็นผู้เปิดไหมไปหยิบเอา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 
ว่ากูมันแตกยังไงหลวงตาเพราะว่านี่วันนี้ผมไม่ฝันเห็นใครสี่หน่วย วันนี้ใครสี่หน่วย แตกหน่วยเดียว หลวงตาเนี่ยไปกูแตกแล้ว
น้องบ่อนนี่ก็อันนี้ น้องขึ้นมาเบิ่ง พิสูจน์กันวันที่1วันที่16เบิ่ง จริงบ่จริง น้องบ้านนั่นน่ะเบิ่งอันเจ้าของมีบุญบ่ได้มีพิสูจน์กันเลยน่ะนะพิสูจน์กันเลย มันก็บอก ห้องนี่เนี่ย ที่บอกว่าไอ้นี่เราบอก
หลัง หลังจากกลับไปที่วัด งูเขียวใหญ่
ลองเบิ่งเด้อ อธิษฐานจิตเบิ่งขึ้นมาสั่งหรือมาเห็นมาสั่งหรือมาสั่งเอาที่จริงเมื่อวันที่1กับวันที่6กันพิสูจน์กันแล้วบางทีมเขาป้าไว้
<laughs>
เก่งกับวิชา วิชา เออแต่ว่าต้องมาเห็นมาสั่ง ต้องมีแนวหรือมามีแนวสั่ง
ยังไงอยู่เกี่ยว
เกี่ยวกับนักการไม่ต้องก็ได้ ไม่เรา
หลวงพ่อใหญ่วิชัยครับหลวงพี่เอ็น
ก็ได้ไปแล้ว
กับหลวงพ่อใหญ่ภูปอ แล้วก็หลวงพี่เป็ดนะ
พระพรหม พระพุทธเจ้านั่งหัว นักบอ อันนี้คือ เหนือบอเหนือบอเหนืออย่างทุกสิ่งทุกอย่างบอ พระพรหมพระพรหมพระพุทธเจ้านั่งหัว แม่นเขาพูดอยู่ข้างล่างเจ้านั่ง
ทุกทุก ทุกทุกคาเอียงก็ เอ่อ อะไรนะ พาหุงมหากา ทุกคาหาทิศ
ว่าไอ้ ที่อย่างนั้น คือมาเข้ากันมาคุณแขนคุณแขนไปอย่างนี้ว่าแม่
โอ้พอดีเลยหลวงพ่อใหญ่อั่นฝันแม่นหลวงพ่อใหญ่ฝันแม่นฝันคิว ถ้าหลวงพ่อใหญ่ได้ไปหลวงพ่อใหญ่ต้องโอ้โห
บอกมูลแม่นเด้อ อธิษฐานอย่างเดียวเพราะว่ามาสร้างพระพุทธรูปคนนี้ จะให้สร้าง ใส่น้ำหนังลา
ขอบคุณครับ
บ่แม่นว่าบ่ให้ใส่ดอก
เจ๊ปาน ยังเหลือตังค์อ่ะ
ตังเดียวก็มาไหลมาอีกกันได้เขาปริวาสมื้อใดมันไหลมาหลวงมันถือตัวอย่างเว้ย
<laughs>
แม่นบ่
ถึงว่าเนี่ยเขาเจ้า90,000เขาเจ้าออกมาท่านพอ2 นาที
เขาเอิ้นบ่ได้ว่าเลขว่า
ปาด
ก็ออกมาก็สิได้ไหม รวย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 ตัวหันไปมันเทวดามันส่งให้นะ
ปาด ปาด
รวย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 
โอ้ยหาที่ใส่กัน
ถุงน้อยซะก่อนเดี๋ยวถุงใหญ่มากมันทันได้มีทำให้ใส่ไปซะก่อน สั่ง
<laughs>
สั่ง อันใดสิให้ มันเป็นจังซี่เด้ของเนี่ยโอ้มันต้องถือจังซี่ได้บาทละ
ของเพิ่นของเพิ่น
โอ้โห
เอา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 
ติดตามมาหลวงพ่อนี่
เอาให้รวดครับหลวงพ่อใหญ่
ตามหลวงพ่ออำเภอ
เอาให้รวดครับหลวงพ่อใหญ่อนุญาตอยู่
ขอเพิ่นขอเพิ่น
อืม
เฮ็ด
อืม
บ่ได้เฮ็ดเองจังได๋แล้วเฮ็ดเพิ่นยังบ่ได้สร้าง
<laughs>
พูดแดงสิ
แต่ว่าอยู่วัดหลวงพ่ออำเภอไหม
เอาเอา
โอ้ได้บ่
เอาอนุญาตอยู่ครับอนุญาตอยู่ครับ
อนุญาตให้องค์นึงเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าตัวนี้มันมีหลายองค์นี่เพิ่น
ผู้นี่ว่า
คนนี่ต้องเอา สามกษัตริย์
เอา
เอาให้เพิ่นละเด้อองค์นึงเด้อ
ครับ
บารมีมหามงคลผม โอ้ถูกใจครับ
<laughs>
199
190มันอยู่กับผู้มันแย่ มันถือโทษ199อันผู้มันนี่โอ้ยมันหมู่บ้าน
199ใหญ่เด้มัน
มันอยู่กับผู้มันเนี่ยว่าโอ้ยโอ้ยถึงดีกักสมเด็จผมตัวนี้ไหม
19,999 บาท
เอาไปเที่ยวมึงเรื่อง
เอาขึ้นมาจังซี่
งานงาน
นี่ล่ะพวกผมถามว่าทางจะดินดอกก็คือ
ผมบ่ไป บนที่ดินเลย
แสดงว่าเหนือโลกเหนือเทพต่างๆมาพุ่มถึงพระพุทธเจ้ามานั่ง
เอาอยู่เนี่ยแนวนะ
เทวดาอินทร์พรหม
<laughs> ตอนนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดป่าวิเวกธรรมวัดพระอาจารย์ยุทธจันทสาโร วัด พระครูสันติ จันทสาร วัดหลวงปู่เจนะ ตอนนี้วันที่5เอ้ย วันที่5เริ่มวันที่5กรกฎาคม2567ก็จะเริ่มเข้าปริวาสถึงวันที่14กรกฎาคม2567นะ ทาง รอบนอกนะก็มีเยอะนะ พระคุณเจ้าที่มาปริวาสนะ ลงพญาได้เราเด้อบอกโจกกับไฟ กวด
เน่าเดียวเหมือนกัน
เนี่ย ที่ว่านี่ ที่ทางมันหน้าบ้าน
น้องตาหนึ่งมาอยู่น้องตาทักมาอยู่
อ๋อ ตรง นี่หลายอย่างเนี้ยเอา กดไปนั่งอย่างเงี้ย ได้ลูกเขา กินข้าวเทีย
น่าจะว่า นี่จังกับว่าสายเลยผม
หลวงพี่เป็ดพาเดินไป แถว โน้น แถวโน้นแถว ตรงนี้คือปากทางนะ ปากทางระหว่าง ยางตลาดกับบ้านบ่อนะ ตรงนี้เป็นกุฏิหลวงปู่เจนะ หลวงปู่เจ
ไปจ้ะล่ะมันน่ะ ไปนำกันน่ะ ไปบ่เจ้าอ่ะ
พี่ๆมาออกร้านนะ
นี่หยัง นี่บ่ครับ
ครับ
ก็บอกกันมีหยังก็บอกกันัพูด
ขอบคุณคร บ หลวงพี่
ไปอุดรเลี้ยงเลย
มาใส่กรอบ
สิบอกว่าหยังย้อนใส่ปลาแก้วปลากิน
ใส่ กรอบ
ทั้งคุณเฮ็ดดี
หลวงปู่ฤาษีนะ
บอกดี
มาใส่กรอบหลวงปู่ฤาษี
ถึกมองเงินหมื่นสองหมื่นสามหมื่น